ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรีย ต้นต่อปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
หนึ่งวันพันอีเวนต์ เจฟดื่มไวตามิลมีโปรตีนสดชื่น ดื่มได้ทุกวัน
คุณสุภาวนีสวัสดีครับ
อ่ะ ไม่ต้องอ่ะ ขายเลย
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
ไม่เห็นตื่นเต้น
ที่เหมาจ่ายสูงสุด สิบห้า ล้าน แล้วถ้าคุณพี่เป็นหนึ่งในสิบโรคร้ายแรง
แต่ยังไง
เราจะเบิ้ลวงเงินให้สูงสุด สามสิบ ล้าน
เอา
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณพี่อ่านเงื่อนไขก่อนนะครับผม
ไม่ต้องอ่านหรอก เชื่อ
อ่านครับ
มันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต
อ่าน
โอ้ย ต้องอ่านด้วยเหรอ
ทุกหน้า
อ่ะอะไรจ่าย
อ่านนี้ก่อนเลยไล่
อะไรไม่จ่าย
ตรงนี้จ่ายตรงนี้ไม่จ่าย
ไม่กลัวขายไม่ได้เหรอ
ต้องไม่กลัวครับ
ตรงไปตรงมา อาลีอันส์อยุธยา
แลคตาซอยซอยโยรสชาติโดนๆประโยชน์ฟินฟิน
อร่อยโยประโยชน์เยอะ
โยแลคตาซอยซอยโย
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนไหนก็ไม่เค็มโดดก็จะมันตัวก็จะที่ใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด